สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หมี
สวัสดีครับน้องแมม
วันนี้มีอะไรมาให้ดูพี่หมี
สี่ล้อตามสภาพ
ตามสภาพลดราคาย่อมเยามาให้ดูอีกแล้ว
ตามสภาพตามสภาพ บางคนก็บอกว่า แสนกว่าบาทมีไหม สองแสนมีไหม
วันนี้มีมาให้ดูแล้วแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับไม่เรียบร้อยนะคะก็ค่อนข้างเรียบร้อยนิดนึงแต่ว่าราคาเบาราคาเบาๆเดี๋ยวให้ดูรถก่อนดีกว่าค่อยมาพูดถึงราคา
ครับ ดูภายใน
เบาะยังไม่ขาดนะ
เบาะหุ้มให้แล้ว
อ๋อเบาะหุ้มให้แล้ว
ก็เหลือแค่เช็คไฟครับ
เหลือแค่เช็คไฟเช็ค
แต่ แต่พวกแอร์ลูกค้าก็ไปดูหน่อยครับอาจจะมีพัดลมอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้แอร์เราไม่ได้ดูให้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ราคานี้
ราคานี้เราไม่ได้ดูแอร์ให้นะคะแต่ว่าพวกอย่างอื่นเราก็เช็ค
แอร์เย็นแต่ไปดูพวกอาจจะเปลี่ยนพัดลม
อ่า
นิดหน่อย
ให้ลูกค้าไปเก็บงาน
คือเก็บเก็บงาน
ค่ะ
คอมอะไรทำงานปกติครับเครื่องร้อยสามสิบ
เครื่องร้อยสามสิบก็คือแอร์ยังเย็นอยู่แต่แค่เกิดว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรให้ลูกค้า
แอร์เย็นอยู่ ใช่ก็เก็บรายละเอียดไป
เก็บรายละเอียดใช่ค่ะ
ก็พวกไฟพวกอะไรเดี๋ยวเราเช็คให้ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยก็ธรรมดาตามปกติ
อ่าฮะ
ก็กระบะเหล็ก
กระบะเหล็กก็ยาวเท่าไหร่พี่หมีคันนี้
สามเมตร
โอ้อย่าเพิ่งแพนไปนะคะพอดียังไม่ได้เก็บของออกจากหลังรถ <laughs> ตามสภาพ
ครับ ก็ตามสภาพครับมันก็คือของมันวางเกะกะแต่กระบะนี่แน่นอนอยู่แล้วทนทานเพราะเขาเป็นเหล็ก
กระบะเปิดได้สามมุมป่ะ
สามใช่สามด้านเลย
ทั้งสามด้าน
ก็ยางก็เป็นล้อของเหมือนปิกอัพทั่วไป
ค่ะ
ก็รับ
อ่า
ไฟก็ยี่สิบสี่ครับเครื่องร้อยสามสิบแรงนะ
เครื่องร้อยสามสิบแรงเหรอคันนี้
ใช่ครับคัสซีสวย
โอ้เครื่องร้อยสามสิบด้วย
ครับเดี๋ยวยกหัวให้ดู
เออไปเออมาแล้วเนี่ยรอพี่ต้นอยู่
สวัสดีครับ โอ้พี่พี่ฟังพวกนี้ขายแล้วอึดอัดนะ งุ้งงิงงุ้งงิงอะไรก็ไม่รู้เอาให้มันชัดเจน
ร้อยสามสิบ
เครื่องอะไรคุณหมี
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบแรงนะครับกระบะเหล็กนะทั้งลูก
พวงมาลัย power
พวงมาลัย power นะ
ยางก็เหมือนปิกอัพทั่วไปหาง่าย
กระบะโบ๊ะ
ขอบสิบห้า
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากพี่พี่แสนเก้าห้าราคาแบบเนี้ยเวลามีอ่ะก็รีบมาซื้อ
โอนเอง
โอนเองคุยดีโอนให้ถูกใจส่งฟรีนะครับ
โอ้ย
หน้าตาดีถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับมานะครับ รถทะเบียน
นนท์
ขาดนะครับเดี๋ยวต่อให้นะครับต่อให้ คือ ขายทั้งทีก็ต้องเอาให้มันไอ้นี่หน่อยนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่าพี่ๆเอาง่ายๆเลยนะคุยแบบทีเดียวเลย หนึ่งเก้าห้าเนี่ยผมโอนให้ไปเลยนะครับ ต่อภาษีภาษีให้นะครับโอนเองลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขับส่งให้ได้ร้อยโลนะครับเกินร้อยโลพัง ไม่พังไม่พี่ผมซ่อมมาแล้ว ตอนแรกอ่ะ มันมีกองน้ำมันตันตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นไรนะครับ รถโอเคปกติทุกอย่างใช้ได้แน่นอนใช่ไหมคุณหมี
ครับ ครับมีแอร์ก็เก็บ
เครื่องเครื่องดี
แอร์ก็เย็นนะแต่ต้องเก็บพวกพัดลมอะไรหน่อย
แอร์ แอร์ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
มีแอร์แล้วจะใช้พัดลมอีกเหรอคุณจะเอาไงวะ
พัดลมอาจจะ อาจจะมีอะไรเข้าอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อพัดลมแอร์อ๋อนึกว่ามีแอร์จะเอาพัดลมมีพัดลมจะเอาแอร์เรื่องมากเลย
พัดลมแอร์ครับ ต้องตรวจตรวจต้องเก็บรายละเอียดหน่อยฮะพูดง่ายๆใช่อ่ะ
การไปเก็บเองแล้วกันนิดๆหน่อยๆนะครับอะไรก็เบาะเราจัดการให้แล้ว
ใช่
คัสทรงคัสซีดีเครื่องดี
โอ้โห
ยางดีด้วยคู่หน้าใหม่เลยมั้งเนี่ย หลังก็โอเคเพลาลอยนะตัวเนี้ยแต่เป็นเพลาตัวนี้แหละถูกต้องแล้วร้อยสามสิบ สี่ เอช แอล หนึ่ง นะครับ ก็
สี่เอช แอล หนึ่ง
โดยรวม มันมันมันไม่น่ากลัวนะเครื่องตัวนี้เพราะว่ามันเป็นปั๊มเขาเรียกว่าปั๊ม mechanic แล้วนะครับ ถ้าเป็น สี่ เอช แอล แท้ๆเนี่ยมันจะเป็นปั๊มไฟฟ้าซึ่งตัวนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรวะคุณหมี
จุกจิกหน่อย
อ่าจุกจิกนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ ผมเดาว่าน่าจะแปลงปั๊มเป็นปั๊ม อ่าเขาเรียกปั๊มสายนะครับเรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าราคาแบบนี้โอเคไหมพอไปได้ไหมนะครับ เพราะว่า จริงๆก็ขายแสนแปดกว่าเองไม่ถึงด้วยนะครับกำไรก็ไม่ค่อยมีหรอกครับก็ซื้อมาขายไป กำไรนิดหน่อยก็ขายเลยนะครับ เดือนสองเดือนจะมาจัดแบบนี้ให้สักคันสองคันนะครับเพราะว่า เก็บทุกคันลูกค้าบางกลุ่มบางคนก็เข้าไม่ถึงเพราะว่าหนึ่งมันแพงไป นะครับเราเข้าใจแต่ว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ย มันถูกไม่ได้ถูกไหมคุณหมี
ครับค่าใช้จ่ายมันบานไปแล้ว
มันขายถูกแบบที่พี่คิดไม่ได้นะครับเพราะมี วันนั้นก็สีฟ้าคันหนึ่งเราขายแล้วยี่สิบเจ็ดห้าตามสภาพไม่ซื้อ
เราก็ต้องไปทำมาใหม่
พอทำมาใหม่สามสิบห้าแล้วคราวนี้ พี่จะมาหาราคาเก่าก็ไม่ได้เออนะครับก็ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเอ้ยให้รีบซื้อสำหรับคนที่ใช้แบบนี้ซื้อได้เลยหมายความว่า
ไม่ได้
ที่ไม่ต้องการสวยที่ต้องการแบบใช้งานหนักทรุดโทรมแน่นอนลูกน้องโยนพังแน่นอน หรือว่าเข้านาเข้าไร่เข้าสวนที่ต้องการรถแบบเฮ้ยแสนกว่าบาทปีหนึ่งกูใช้สามทีมึงจะเอาแพงมาทำไมอ่ะมาซื้อแบบนี้นะครับให้แนะนำแบบนี้นะครับเพราะบางคนหลายคนนะครับเข้าไร่เดือนหนึ่งใช้ทีสองเดือนใช้ทีมีคนหนึ่งบอกเฮ้ยปีวิ่งสองทีโอ้ถ้าปีวิ่งสองทีจ้างเออไม่ต้องมาขับเองหรอกปวดหัว นะครับ ก็ลองดูแบบนี้ เครื่อง ดีคัสซีโอเค
ครับ
คัสซีดีเครื่องโอเค แอร์ดีแอร์มีไหม
แอร์มีครับ
แอร์เปิดติดใช้ได้
เปิดติดใช้ได้
ไม่เป็นไรพี่ๆซื้อไม่ต้องต่อมากไม่ต้องถามกันเยอะไม่ต้อง เอาง่ายๆว่าถ้าเรื่องน้อยเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะครับถ้าต้องการเนี้ยบเรื่องเยอะ สำหรับคันนี้ไม่เหมาะแน่นอนนะครับป้ายหน้าอย่างเดียวนะครับคันนี้ไม่เหมาะนะครับคันนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เนี้ยบนะครับเพราะเนี้ยบไม่ได้แน่นอน นะครับคุยกันตรงๆเพราะว่าบางทีมาเดี๋ยว เอ้ยน้องตรงนี้ก็หักตรงนี้ก็แตกตรงนี้ก็ไม่สวยตรงนี้ก็ถลอกโอ้พี่
<laughs>
ไอไก่ที่มันลดราคามันจะมีสวยไหม นั่นแหละครับฉันใดฉันนั้นถูกอย่างที่ผมเคยเรียนไปหลายๆครั้งว่า รถสวยต้องแพงแน่นอน ถูกต้องมีอะไรบ้างแหละนะครับแต่คันนี้เรารายงานก่อนเลยเครื่องเครื่องใช้ได้ครับ
เครื่องใช้ได้เครื่องดีครับดีดีแอร์มี
คัสซีดี กระบงกระบะดีภายนงภายในตามรูปที่เห็นเดี๋ยวเราอินเสิร์ตชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวซื้อขายกับเติมออโต้คาร์เนี่ย ผมว่าไม่มีใครชัดเจนกว่าเราแล้วนะครับเราให้ดูชัดเจนเพราะว่า เวลาพังเนี่ย เราก็ตามไปซ่อม นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะซ่อมให้มันไม่ต้องพังอ่ะเอาตรงๆแต่สำหรับคันนี้มันตามสภาพพี่ๆก็ต้อง คนที่ซื้อไปก็ต้อง maintenance หน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าณวันนี้เลยเนี่ย ใช้งานได้เลยไหม ผมก็ว่าใช้งานได้เลยไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมโอ้โห ไม่ได้ แต่ถามว่ามันจะขับแล้วสามวันพังไหมผมว่ามันก็ไม่เป็นไรนะถูกไหมคุณหมี
ใช่ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าจะพังนะแต่
เขาก็ใช้งานประจำของเขาอยู่
เออเขาก็ใช้งานอยู่เรา
เขาไม่ได้จอดนะครับ
เออเหมือนในคันนั้นอ่ะไอ้ดัมที่เราขายไปที่เนี่ยนะ
ครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรก็ใช้งานปกตินั่งกระจงกระจกก็ไม่มีมานะผมมาใส่เอาให้ลูกค้า
ใช้งานปกติ เขาบอกว่าถ้าถ้าต้องการเนี้ยบคุณก็ต้องไปเก็บเอา
อ่าเนี่ยก็ต้องไปหน้าแต่นั้นลูกค้าเขาโอเคแล้วก็โอเค อย่างเงี้ยลูกค้าโอเคหรือว่าชอบซ่อมแซมชอบอะไรก็ได้เลยแต่จริงมันไม่มีอะไรนะครับซื้อไปใช้งานได้ปกตินะครับแต่มันไม่เนี้ยบคุยกันตรงๆว่ามันไม่เนี้ยบนะครับ
ครับ
ประมาณนี้มั้งคุณหมีสำหรับคันนี้ราคาอีกทีราคาอีกที
ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทโอนให้
โอนได้นะโอนได้นะ
โอนให้โอนให้
ถ้าโอนเองอ่ะ
ถ้าโอนเองเดี๋ยวลดไปเลยหมื่นหนึ่ง
หมื่นนึงเลยเหรอ
อ่า นะ ให้เขาไป
ถ้ามาขับเองอ่ะ
เองก็เดี๋ยว ก็เช็ด
เบียร์ลังนึง
เช็ด เช็ดล้างไว้รอ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเช็ดล้างรอ
นึกว่าบอกหมื่นหนึ่งอีกเจ๊งเลยนะครับ
<laughs>
อย่าอย่าเคิร์มนะครับเคิร์มไม่ได้นะครับเคิร์มหมดตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะไม่น่าจะมีอะไร
ประมาณนี้ครับเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้า ครับ
น้อง
โทร โอน รถไปของท่านแน่นอน
ตากล้องถ่ายน้องแหม่มทีน้องแหม่มแต่งตัวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไม่ถ่ายมันได้ไงเนี่ย นะครับพี่ๆน้องแหม่มเขาพยายาม
เพราะว่า กำลังอัดเสียงเขาอยู่ว่าเขาเอาเอาสมองที่ไหนมาจำไง
น้องแหม่มเนี่ยเขาพยายาม แต่งตัวให้แบบพี่ๆดูว่ามันจะได้โอเคนะครับเราทำงานเรามีการลงทุนนะพี่ๆไม่ใช่ว่าอยู่ดีถ่ายเอ้ยถ่ายไว้หวีผมสองทีน้องแหม่มแต่งตัวตั้งแต่เช้านะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหม พี่ๆเวลาดูให้กำลังใจน้องแหม่มหน่อยไม่ใช่ดูเสร็จบอกเหยียบคันเร่งหน่อยบ้าบอสนใจอะไรรองเท้ามันนักกันหนานะครับมีอยู่คนนึงนะผมไม่รู้ว่าคนที่ไหนนะ
เอฟ ซี
เออ ให้เหยียบคันเร่งอยู่นั่นแหละนะครับผมก็มาแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยงงไปหมดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านและเออไอคลิปที่แล้วที่ผมขายรถที่ผมรับซื้อเนี่ยพี่ๆท่านไหนที่จะอยากรับผ้ายางหรือกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยให้ทักไลน์มาเลยนะครับ
ฟรีเหรอ
มีมีมีเพราะว่าในเฟซในในในคอมเมนต์ YouTube เนี่ยมัน มัน มันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับพี่ๆทักไลน์ผมมาทักไลน์ไลน์แอดนะครับ แอท ที โอ เอ็น แล้วก็เลขสามสามตัวพี่ๆทักมาเลยเดี๋ยวผมจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีอะไร เราให้ฟรีนะครับผ้ายางแต่เราคิดค่าส่งห้าร้อยบาทนะครับผ้ายางเราฟรีเลย
ถูกกว่าอีก
<laughs> พูดเล่นนะครับพี่ๆมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้นะครับผมให้สิบท่านนะครับตอนนี้ครบสิบท่านแล้วนะครับ ไม่ต้องส่งมาแล้ว <laughs> พูดเล่นนะครับยังไม่มีใครเลยพี่พี่พี่คนนั้นน่ะคนที่อยู่นครสวรรค์น่ะ นั่นแหละมาไอไอนี่มาเลยครับไอส่ง เรียกอะไรวะ
ที่อยู่
อ่าส่งที่อยู่มาได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้
ครับ
ก็ประมาณนี้คันนี้ฝากไว้ด้วยเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแยะแหละว่าแสนกว่าบาทมีไหม
ครับ
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับนานๆที
อู่ว่างก็ไม่มีครับ ต้องเข้าอู่ก่อน
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้นบางทีอู่ก็ บางทีอู่ก็บ่นนะครับอู่ที่นี่ก็ดีนะครับแปลกๆดีนะครับงานเยอะก็โอ๊ยกูรับไม่ทันแล้วมึงขายขายไปมั่งอ่าไม่เป็นไรนะครับงานผมเลยไอ้ตามสภาพเนี่ยทางผมเลยนะครับ คือโบ๊ะบะดีนะครับเงินเร็ว ลองดูนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหมเนี่ยคุณหมี
ไม่ได้ครับ
เออถ้า ถ้าจัดต้องผ่อนกับคุณหมีนะครับ
ไม่ได้เหรอ
<laughs> จัดไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรพี่ผมขายแสนเก้าห้าก็ดาวมาสักแสนหกห้าก็ได้เดี๋ยวที่เหลือให้ผ่อน
ผ่อนสามหมื่น
อ่า ผ่อนสามหมื่นก็ให้เวลาสามวันรถส่งก็จ่ายสามหมื่นจบนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย ทะเบียนนนท์ ป้ายเล็กไม่ติดเวลานะเดี๋ยวพี่ๆบางคนไม่ได้ดูจะสงสัย จริงๆแล้วเนี่ยในสายตาคุณหมีเนี่ยมองว่ามันทำสักกี่บาทได้
ผมผม
ผมว่าสามหมื่นสวยนะ
สามหมื่นจะสวยเลย แต่ว่าถ้าหมื่นหนึ่งก็ใช้งานได้ปกติแล้ว
เนาะ หมื่นหนึ่งทำอะไรถ้าเป็นคุณหมี
ผมก็จะไล่แอร์ก่อนระดับแรก
นะ
ให้มันเย็นก่อน
อ่าดูระบบไฟอะไรให้เรียบร้อยนะ
ใช่ สองก็เก็บสีนิดๆหน่อย
เออ
กันชนหน้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่ากันชนหน้าชิ้นละสองพันห้า
ใช่
สามพันไม่เกิน
แค่นี้แหละ
กระบะจริงๆไม่ไม่ควรทำครับว่าทำก็ถลอกอยู่ดี
ไม่ควรทำใช่ พอไปใส่ของแล้วก็ถลอกอยู่ดี
ใช่ครับ
ถ้าอย่างจะทำจริงก็ซื้อสีกระป๋องสีดำมามาทาพื้นก็สวยละ
อ่าทากันสนิมมันขึ้นหน่อยอะไรหน่อยนะ
ใช่ครับอย่างเนี้ยครับ ไม่เกินหมื่น
อ่าประมาณนั้น
จะดูดีเลย
ก็ เนี่ยนะครับเป็นคำแนะนำนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมเชื่อว่า ลูกค้าหลายคนมีจุดประสงค์หลายอย่างในการซื้อรถแต่ละคันนะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆบางคนที่มองว่าเอ้ยซื้อดีดีกว่า มันสิทธิ์ของพี่เฮ้ยซื้อตามสภาพดีกว่ามันสิทธิ์ของพี่ชอบแบบไหนจุดประสงค์ไหนซื้อแบบนั้นนะครับ อ่ะโอเคเนาะ
ครับผม
ฝากถึงทิศไพวันด้วยไหม
ไม่ไม่อย่ายุ่งเขาเลย
ไปไม่ได้ <laughs>
<laughs> อย่ายุ่งเลยครับผม
อ่าโอเคนะครับก็
ครับ ขอบคุณ ครับ
ขอบคุณประชาชนชาวหลักสี่ที่เลือกสรชาติเข้าไปนะครับ <laughs>
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ครับ เพจเติมออโต้คาร์ ครับ ขอบคุณมากครับผม
เฮ้ยเขารัฐเขาไม่เกี่ยวกับเราหรอกเขาไม่มาดูช่องเราหรอก ถ้าช่องเราโดนแบนก็แสดงว่าช่องเราค่อนข้างดังนะครับถ้าช่องเรายังไม่โดนก็แสดงว่าช่องเราไม่ดังนะครับ โอเคนะพี่ๆหยอกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
กด ติดตามช่อง
นะครับกดแชร์ไม่ต้องก็ได้กดติดตามให้หน่อย
ตามเยอะๆหน่อยครับ
จะได้รู้ว่ามีคนดูไหม มีคนดูกี่คน ทำไปเนี่ยมีคนดูหรือเปล่านะครับ เพราะรถผมเนี่ยเวลาขายเนี่ยพี่ๆไม่ซื้อแต่พี่ๆได้ตัวอย่างนะ ถูกไหมคุณหมี
ครับ
ไม่ซื้อแต่รู้ว่ารถรุ่นนี้คืออะไรไม่ซื้อแต่รู้ว่ารถเครื่องนี้คือเครื่องอะไร นะครับ มันมีประโยชน์นะมันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะหรือขับอยู่ก็รู้ว่ารถกูเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยกูซื้อมาตั้งนานแล้วไม่รู้แม่งประกอบห้างเครื่องบ้าบออะไรก็ไม่รู้
ขับอย่างเดียว
นะครับ
<laughs> บางคนก็ขับอย่างเดียว
บางคนไม่รู้ไงคุณหมีเมื่อก่อนที่ซื้อเขาไม่ได้บอกไงรถห้างรถประกอบก็ใช้งานได้ก็ซื้อเลยนะครับหลายๆท่านก็มารู้เพราะเราเพราะว่าเราบอกชัดเจนอ่ะคันนี้รถประกอบนะคันนี้รถห้างนะเครื่องเท่านี้นะแบบนี้นะพี่ๆก็ดูเป็นตัวอย่างไปนะครับโอเค คลิปนี้ ยาวแล้ว
ครับ
จริงๆจะถ่ายสั้นๆเพราะว่าฝนตกนะครับจริงๆผมจะไม่ถ่ายนะวันนี้แต่น้องแหม่มบอกว่าไม่ได้หนูแต่งตัวมาแล้วนะครับก็จำเป็นต้องถ่าย จำเป็นต้องถ่ายนะครับจำเป็นต้องถ่ายจริงๆก็ จริงๆผมบอกว่าไม่เป็นไรวันนี้ไม่ถ่ายดีกว่าน้องแหม่มบอกไม่ได้พี่หนูแต่งตัวตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ก็ ก็เลยต้องถ่ายนะครับก็ รบกวนเวลาคอมเมนต์น้องแหม่มก็ให้กำลังใจน้องแหม่มนิดนึงนะครับเพราะปกติน้องแหม่มเนี่ย มาทำงานกี่โมงแล้วแต่นะครับแต่ห้าโมงเย็นกลับบ้านแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับเราตรงเวลาทุกท่านนะครับทุกท่านของผมเนี่ย มาเข้ากี่โมงไม่สนอะแต่ห้าโมงเย็นนะสตาร์ทกลับบ้านแน่นอนนะครับ
พนักงานทุกคนมีขยันคนเดียวคือพี่หมี
แล้วทดเวลาด้วยนะพี่ๆแม้กระทั่งปิดไฟมันยังคำนวณไว้เลยเปิดประตูออกเนี่ยมันห้าโมงเลยนะครับขนาดปิดไฟยังไม่เลยเวลาเลยนะครับใช้ได้ครับพนักงานผมโอเคทุกคนนะครับวันนี้น้องแหม่มบอกไม่ได้พี่พี่วันนี้ต้องถ่ายยอมเลยยอมเพราะฉะนั้นอ่าเวลาพี่ๆคอมเมนต์เนี่ยให้กำลังใจน้องแหม่มหน่อยเพราะมันชอบกลับเร็วนะครับ
ยอมสละ
ให้กำลังใจน้องแหม่มหน่อยโอ้ยน้องแหม่มสวยจังเลยน้องแหม่มน่ารักจังเลยนะครับมันบ้ายอเดี๋ยวมันถ่ายทั้งคืนทั้งวันนะครับวันนี้ ต่อไปถ่ายยันสี่ทุ่มนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ